โลชั่นน้ำหอมที่พี่ต่ายได้ลองแล้วแบบ เฮ้ยทำไมกลิ่นหอมจังเลยอะกลิ่นหอมกลิ่นดีกลิ่นเหมือนแบบ เหมือนน้ำหอมแบบราคาแพงๆเลยนะคะกลิ่นดีมาก สวัสดีค่ะ สวัสดีสาวๆของแรบบิททุกคนเลยนะคะ กลับมาเจอกันในคลิปนี้นะคะ คลิปนี้ต้องบอกเลยว่าต้องถูกอกถูกใจคนที่ชอบโลชั่นน้ำหอมที่มาในรูปแบบซองนะคะ ที่หาซื้อง่ายสะดวกสบายที่เซเว่นเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ คือต้องบอกก่อนว่าเมื่อวานพี่ต่ายก็ไปซื้อของในเซเว่นนี่แหละไปดูว่าเอ๊ะมีอะไรออกมาใหม่ๆ แล้วแบบน่าใช้มากนะคะ จนเราไปเจอโลชั่นน้ำหอมที่มาในรูปแบบซองจากแบรนด์ของ BK นะคะ คือก็อ่ะหยิบมาลองซะหน่อย พอเราได้ลองแล้วแบบ เฮ้ย น้องหอมมาก น้องหอมแบบเหมือนน้ำหอมราคาแพงๆ กลิ่นหอมแบบผู้ดีอะหอมมาก หอมมากจริงๆ ซึ่งต้องออกตัวก่อนว่าจริงๆ แล้วโลชั่นน้ำหอมที่พี่ต่ายรู้สึกว่าใช้แล้วชอบมาก เรียกได้ว่า ยืนหนึ่งอะเป็นโลชั่นน้ำหอมที่มาในรูปแบบซองยืนหนึ่งในเซเว่นเลยคือตัวนี้หอมจริงนะคะ เขาจะเป็นโลชั่นน้ำหอมจากของมุนอาเฮาส์นะคะ ซึ่งพี่ต่ายเคยทำคลิปรีวิวไปแล้ว แล้วกระแสตอบรับค่อนข้างที่จะดีหลายๆคนก็บอกว่าเฮ้ยพี่ต่ายมันหอมจริงๆ แล้วคือหอมอะจนแบบจริงๆก็เคยลองของแบรนด์อื่นอยู่แล้วนะที่ออกมาใหม่ๆ แต่ว่ากลิ่นก็ยังไม่ประทับใจเท่าไหร่นะคะ แล้วพอลองตัวนี้คือแบบหอมจริงทุกคนต้องบอกเลยว่านอกจากเขาจะเป็นโลชั่นน้ำหอมแล้วนะคะ ที่แบบเป็นโลชั่นบำรุงผิวกายที่ทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความหอมขึ้นนะคะ เขายังมีสารบำรุงอีกด้วยนะคะ นี่ถ้ามาดูด้านหลังซอง เขาจะบอกเลยว่าตัวนี้เขาจะมีสารบำรุงด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวที่เป็นไฮยาลูรอนนะคะ เพิ่มในเรื่องของผิวมีความนุ่ม ผิวมีความชุ่มชื่นนะคะ มีอนุพันธ์วิตามินซีด้วย แล้วก็มีกลูตาไทโอนนะคะ ช่วยปรับผิวของเราเนี่ยให้มีความแบบกระจ่างใสขึ้น ยังมีคอลลาเจนอีกด้วยค่ะ ที่ช่วยทำให้ผิวของเรามีความเด้ง มีความเต่งตึงนะคะ แล้วในซองนี้เขายังมี UV protection อีกด้วยค่ะ ที่จะช่วยปกป้องผิวของเราจากแสงแดดได้อีกด้วยนะคะ เรียกได้ว่าซองเดียวคือครบทั้งเป็นโลชั่นบำรุงผิวกาย ที่ให้ความหอมติดผิวนะคะ แล้วก็มีสารกันแดด มีสารบำรุงผิวอีกด้วยนะคะ แต่ว่าติดนิดนึงตรงด้านหน้าซองเนี่ยเขาจะบอกว่ากลิ่นหอมติดทนนานแบบทั้งวันนะคะ ซึ่งหลังจากที่พี่ต่ายได้ลองใช้แล้วอะคือกลิ่นเขาไม่ได้ติดทนทั้งวันขนาดนั้นนะคะ คือหลังจากที่เราได้ลองใช้ประมาณ 1 ชั่วโมง ประมาณ 1 ชั่วโมงเนี่ยกลิ่นน้องก็หายไปแล้วนะคะ คือกลิ่นน้องแบบเจือจางไปแล้วแทบจะไม่ได้กลิ่นเลยนะคะ แต่ว่าส่วนตัวคือชอบมากๆเลย แล้วเมื่อคืนเราทาโลชั่นน้ำหอมตัวนี้ใช่ไหมคะ คุณสามีก็แซวว่าแบบแรปแรปเขาเรียกพี่แต่ว่าแรปแรบบิทแบบนี้ค่ะ แรปแรปจะนอนแล้วยังฉีดน้ำหอมอยู่เลย แล้วก็บอกว่าไม่ได้ฉีดน้ำหอม ทาโลชั่นน้ำหอมที่ออกใหม่ อีกอย่างหนึ่งที่ชอบมากก็คือเนื้อโลชั่นเขาคือเขาทำออกมาได้แบบพรีเมียมมากทุกคน เดี๋ยวพี่ต่ายให้ดู คือเวลาทาลงผิวไปเนี่ย ผิวเราจะมีความแบบวิ้งวิ้งด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อโลชั่นของเขานะคะ ถ้ามองในกล้องอาจจะมองไม่ค่อยเห็น แต่ถ้ามองด้วยตาเปล่านะคะ เวลาที่เราทาลงผิวเนี่ย คือมันจะมีความแบบเป็น glitter วิ้งวิงเป็น glitter วิ้งวิงแล้วเวลาที่เราทาลงผิวเนี่ย เหมือนผิวเราจะมีความวิ้งวิงมีความเปล่งประกาย คือดูแพงอะดูแพงเลยคือ ถูกใจ นี่คือทาแป๊บเดียวนางก็ซึมเข้าผิวไปแล้วนะคะ คือถ้ามองในกล้องมันจะมองไม่ค่อยเห็นความวิ้งเนาะ แต่ของจริงนี่คือผิวจะมีความวิ้งวิงดูแพงๆนะคะ ทุกคนคือเนื้อโลชั่นเขาทำมาได้แบบดีมากทำมาได้แบบดูแพงมาก กลิ่นก็แบบดูแพงมากๆเลยนะคะ ท้าให้ไปลองเลยสำหรับใครที่แบบชื่นชอบโลชั่นน้ำหอมนะคะ พี่ต่ายการันตีเลยว่าโลชั่นน้ำหอมของ BK ซองนี้หอมจริง น้องราคา 59 บาท ซื้อมาจาก 7-Eleven นะคะ แล้วก็คลิปนี้ไปแล้วหวังว่าจะถูกอกถูกใจสาวกที่ชอบของออกมาใหม่ๆในเซเว่นนะคะ ชอบคลิปนี้ของพี่ต่ายกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ พี่ต่ายจะได้มีกำลังใจทำคลิปออกมาบ่อยๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย